มะลิรสหอมเย็น สรรพคุณบำรุงหัวใจ ทำให้ชื่นใจ จิตใจชุ่มชื่น แก้อาการอ่อนเพลีย ชูกำลัง ช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายและสบายขึ้น การเก็บดอกมะลิ เก็บแล้วล้างน้ำให้สะอาด แช่น้ำ1คืน นำเอาดอกออก เก็บเอาไว้ หรือนำน้ำไปแช่ในตู้เย็น น้ำกระสายยาที่ดิฉันจะนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ที่สามารถนำมาใช้ละลายกับยาหอมได้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ดอกมะลิ ดอกมะลิที่แต่ละบ้านมีอยู่นี่แหละนะคะ เราสามารถนำมาใช้เป็นน้ำกระสายยา วิธีการทำค่ะ ไม่ยากเลย เราจะเด็ดเอาดอก วิธีการเด็ดนะคะ ก็คือต้องไม่ให้ขั้วเขาช้ำ เพราะถ้าขั้วเขาช้ำเนี่ยค่ะ มันก็จะเหม็นค่ะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แบบนี้ จับรวบอย่างนี้ค่ะ เบาๆมือนะคะ เอาเฉพาะดอกค่ะ ดอกตูมอย่างนี้ยังไม่ต้องใส่นะคะ ใช้ไม่ได้ต้องเป็นแบบเขาเริ่มผลิบาน เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดให้กลิ่นหอมของดอกมะลิเนี่ยค่ะเขาอวนอยู่ในน้ำ น้ำนี้จะมีสรรพคุณเป็นยา และก็เป็นน้ำกระสายยาที่ยอดเยี่ยมมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำไปผสมในยาหอมเทพจิตนะคะ หรือยาหอมต่างๆค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้เขามีคุณสมบัติในการนำพาตัวยาเนี่ยให้วิ่งตรงไปที่หัวใจ เพราะว่าดอกมะลิมีฤทธิ์เย็น แล้วก็มีคุณสมบัติในการบำรุงหัวใจได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุนะคะ แต่ยาทุกอย่างดิฉันย้ำเน้นเสมอนะคะว่าไม่ว่ามันจะดีขนาดไหนค่ะ ปริมาณการทานก็คือพอสมควรแล้วก็ไม่ได้ทานทุกวัน เพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้แทนที่เราจะได้ประโยชน์เนี่ยเราก็อาจจะได้โทษก็ได้ กินอาหารเป็นยา กินแล้วก็เว้นบ้างนะคะ เหมือนกับเราปรุงอาหารเช่นสมมติเราแกงเลียง เราคงไม่ได้ทานแกงเลียงทุกวันตลอดอาทิตย์ถูกไหมคะ แต่เราควรจะต้องทานอาทิตย์ละครั้ง แล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปถ้าเรานึกอยากจะทานเราก็ค่อยทำทานใหม่ เพราะว่าคุณค่าสารอาหาร วิตามินและเกลือแร่ในอาหารแต่ละชนิด หรือสารสำคัญหรือสรรพคุณในยาแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะ มันก็จะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรนั้นๆ สมุนไพรใช้ให้ถูก ดังนั้นค่ะ ต้องกินให้ถูกต้น กินให้ถูกส่วน กินให้รู้ว่าควรกินแค่ไหนอย่างไร ถ้าไม่เข้าใจค่ะ ให้สอบถามจากแพทย์ที่สั่งยาให้กับคุณ และเนื่องจากน้ำกระสายยามีถึง 32 ชนิด จึงขอนำบทกลอนดังต่อไปนี้มาช่วยในการจำ แก้อาเจียนใช้เทียนดำลูกผักชี ยอหมกไฟต้มน้ำดีมีฤทธิ์คุ้ม ว่านหอยแครงรากส้มซ่าเปลือกมะรุม อาเจียนเลือดเร่งไฟสุมต้มน้ำกิน เปลือกมะเดื่อแก้ท้องเดินดีเกินคาด บิดสามารถหมกทือไพรฝนน้ำสิ้น ผิดสำแดงใช้แครแดงต้มน้ำกิน น้ำปูนต้มทับทิมทำสายยา ทองหลางมนต้มน้ำแก้อาการหอบ มะกล่ำเครือคือคำตอบสะอึกหนา ไข้เชื่อมมึนน้ำดอกไม้เป็นสายยา น้ำจันเทศค้นหามาแก้ไข้มัว ใบมะนาว108ใบไข้เพ้อคลั่ง สวิงสวายซาวข้าวยังน้ำใช้ทั่ว ระส่ำระสายให้ต้มน้ำกับรากบัว ร้อนหนาวตัวต้องใช้มูตรมาสายยา เบื่ออาหารผักชีลามาต้มน้ำ น้ำลายเหนียวห่อเทียนดำต้มน้ำหนา แก้ขัดเบาเอากาฝากมะม่วงมา ชุมเห็ดไทยกล่อมนิทราพาหลับนอน ไม่รู้รสโกฐหัวบัวชะเอมเทศ ลมชักเด็กแหน่ตะไคร้บดไว้ก่อน ละลายน้ำดอกมะลิดีแน่นอน สางทรวงอกเสี้ยนผีผ่อนพาบรรเทา กระหายน้ำมะกอกเผาเอาแช่น้ำ อกแห้งซ้ำน้ำผึ้งเสริมเติมแรงเขา ส้มสายชูขับลมแล่นทั่วกายเรา มีกำลังเลือกสัตว์เอาน้ำนมทาน อ่อนเพลียแรงน้ำข้าวเช็ดรังนางแอ่น ชื่นใจแสนเสริมแรงเติมน้ำเชื่อมหวาน ไข้หวัดไอน้ำมะแว้งแซมเกลือทาน เสมหะแห้งเกลือประสานน้ำมะนาว ทุ้งพิษไข้รากผักชีมีกระสาย ลมจุกเสียดต้มข่าใช้คลายลมเขา แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อให้ใช้กระเพรา เลือกใช้เอาให้ดีมีสายยา รากกะเพราเอามาฝนน้ำมะลิ หาใช้ดีชีพจรผ่อนรักษา อาการที่ไม่ระบุกระสายยา น้ำสะอาดต้มสุกมากระสายแทน 32 กระสายยาตำราว่า ช่วยเพิ่มฤทธิ์ยารักษาให้เร็วแล่น ทั้งเพิ่มแรงฤทธิ์ยาหาใดแทน แต่งยาแน่นกลิ่นสีรสหมดฝืดคอ ขอขอบคุณบทกลอนมากประโยชน์จากพุทธสมัยห้องเรียนสมุนไพรค่ะ
แล้วคุณก็จะได้ทราบว่า สิ่งดีๆของสมุนไพรยังมีอีกเยอะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพดีๆต่อไปนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ